แวบแวบไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คิดแวบก็
ทำใจร่ม
คิดแวบก็ให้รู้ว่าอ่ะคิดไปแล้วกลับมาใหม่
ร่มๆทำใจร่มๆคืนสภาพให้ไว
ใช่
คิดไปแล้ว กังวลไปแล้วอ๋อ คืนสภาพให้ไว
คิดไปแล้วเว้ยกลับมารู้สึกตัวใหม่
คืนสภาพเดิมให้ไว
ว่าคิดไปแล้ว
เพราะว่าก่อนทุกข์เราก็ยังไม่ทันได้ทุกข์ เพราะฉะนั้นสภาพที่มันเป็นกลางๆถ้าเรียกว่าสภาพกลางสภาพปกติ เพราะฉะนั้นไม่ว่ากายใจหรือจิตหรือความสุขความทุกข์จะเกิดกับใจอย่างไร คืนสภาพให้ไว นี่ท่านเรียกว่าคืนธรรมให้ธรรม เข้าใจคำว่าคืนสภาพไหม สภาพคือสภาพความรู้สึกอะมาก โอ้มาสมมติมาอยู่บ้านเนี่ยโอ้คิดถึงอาจิ๋วไหมอาจิ๋วได้กินอะไรหรือเปล่าเนาะเนี่ยโอ้อยากไปเยี่ยมอาจิ๋วไหม
ห่วงหนาว มาอดทนนะอดทนมา6
อดทนดิ
เดือน ที่แรก กะจะมาเลย
มาเลย
ไม่ได้
การจะคืนสภาพเนี่ยต้องฝึกนะฝึกคืนบ่อยๆถ้าเรียกว่าล้อเล่นกับความรู้สึกตนเอง ล้อเล่นกับความรู้สึกตนเอง ฝึกคืนสภาพ คืนสภาพก่อนเกิด คืนสภาพก่อนสุขคืนสภาพก่อนทุกข์นี่ถ้าเรียกว่าคืนสุขให้สุขคืนทุกข์ให้ทุกข์คือการคืนสภาพจิต เพราะว่าจิตแต่ละวันมันเป็นสภาพ เหมือนผิวน้ำ
พลิกไปพลิกมาตลอด
นี่ท่านเรียกว่าการคืนสภาพเนี่ยสายพระกรรมฐานท่านเรียกว่า ฐานของจิตหลักของจิตหรือหลักจิตหลักใจที่หลวงปู่มั่นหรือครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นพูดนะ แต่มันน้อยคนที่จะออกมาอธิบายว่า คำว่าหลักจิตหลักใจมันคืออะไรเนี่ย จริงคือสภาพเดิมของมันการคืนสภาพการที่ได้ อยู่ดีๆมีเพื่อนพามาแกล้งให้โกรธอย่างเงี้ยโอ๊ยแกล้งทำไมใช่ไหมล่ะมันก็โกรธขึ้นมาอยู่ตอนนั้นน่ะโกรธมาก็ คืนสภาพเดิมช่างมันเถอะ พอคืนสภาพแล้วไม่ใช่แค่คืนสภาพความโกรธนะ ต้องคืนสภาพอคติด้วย คืนสภาพความโกรธคืนสภาพอารมณ์คืนง่ายแต่คืนสภาพอคติยากสุดเพราะมันละเอียด มันจะหมายว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นอยากคนนี้ละเอียดคนนั้นแก้นี่คือสภาพอคติ
ตัดสินไปแล้ว
ถ้าคืนสภาพอคติได้ทุกๆขณะนี่ก็เป็นพระอรหันต์ดีๆนี่เอง พระอรหันต์ยังมีการกระทบกระเทือนนะแต่ท่านจะคืนสภาพ
เร็ว
เหมือนเขาเรียก ตุ๊กตาล้มลุก
รู้ตัวเร็ว
ตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยนะ ไม่ว่าจะกิ้งมันไปลักษณะไหนมันก็คืนสภาพเดิม ถึงมันจะหัวทิ่มลงมันก็คืนสภาพเดิมใช่ไหมล่ะ เพราะว่าพระอรหันต์ที่ยังครองธาตุขันธ์สมมติว่าเป็น ครองธาตุขันธ์เนาะ ต้องเข้าใจว่าธาตุขันธ์เนี่ยมันเป็นแหล่งรวมอารมณ์การรับรู้อาการต่างๆความรู้สึกต่างๆใช่ไหมล่ะ ก็หมายมันมีทุกอย่างเหมือนคนปกติเลย แต่มันก็คืนตัวทุกอย่างเหมือนตุ๊กตาล้มลุก คืนสภาพเดิมคืนสภาพเดิม โดยตัวของมันเองโดยไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะพยายามคืนท่านเลยจุดนั้นไปแล้วแต่ผู้ที่ยังเดินทางอยู่ ผู้ที่กำลังฝึกเดินทางเส้นพ้นทุกข์อยู่ เราต้องคิดเพื่อที่จะคืนสภาพที่ได้คืนพอมันชำนิชำนาญเกิดเป็นความเคยชินไม่ต้องคิดละมันคืนเอง อยากให้กินกาแฟตอนเช้าบ้าง กินไหม ตื่นมาตอนเช้ามีคนบอกให้กินกาแฟไหม มันชินใช่ไหมนั่นแหละนี่ท่านเรียกว่าทุกสภาพ เกิดขึ้นเพราะความเคยชิน
ทำไมชิน
เราแค่สอนจิตสอนใจเราให้เคยชิน คำว่าสติคือความคุ้นชิน
อืม
เราอยากให้มีสติอยู่กับสภาพไหน เราต้องเข้าไปสร้างความคุ้นชินกับสภาพนั้นบ่อยๆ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 มันจึงจะเป็นอัตโนมัติ
ต้องฝึก
อืม
ถ้ามีจิต ชอบวิตกกังวลวิตกวิจารณ์อยู่บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่บ่อยๆแต่ถ้าเรามาสร้างความเคยชินใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วคำว่าสติสัมมาสติ ถ้าจะไปเอาเป็นภาษาของเรานะภาษาไทยนะ สร้างความเคยชิน การเจริญสติก็เจริญความเคยชิน
ใช่
ถ้าถามว่าเจริญความเคยชินอะไรล่ะ อ่ะ โยมอยากหยุดอะไรอยากยุติอะไร สร้างความเคยชินในการคิดมากนี่มันก็คิดมากเนาะสร้างสติในการคิดมากใช่ไหมล่ะ สตินี้ใช้คุณก็คุณใช้โทษก็โทษนะ
อืม
ว่าสติคือความเคยชิน และสร้างความเคยชินไม่ให้คิดมากอย่างนี้เออช่างมันเถอะ เดี๋ยวไปเจออีแล้วค่อยว่ากันใช่ไหมมะ <coughs> ตอนยังไม่เจออีไม่เจอ
อืม
<coughs> อีก็ <coughs> คิดว่าเอ๊ะไปเนี่ยจะไปพูดยังไงกับอีจะอยู่ยังไงอีจะเตรียมเรื่องราวไปตั้งเยอะแต่เรื่องราวที่อาม่าเตรียมไว้6
ก็มาถึงก็ไม่รู้จะพูดอะไร อืม
เดือนน่ะ ยังไม่ได้พูดสักเรื่องเลย ไอ้ที่เตรียมไว้เตรียมแผนการว่าจะไปแล้วจะไปดูอย่างนั้นอย่างนี้จะไปจัดการ มาเทไม่ได้ทำเลย
มา
มันมาตื่นเต้นในปัจจุบันเนาะ
จะกลับแล้วจะกลับแล้วพรุ่งนี้จะกลับแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปคิดใหม่
นี่ท่านเลยเรียกว่าคำว่าปรุงแต่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยท่านเรียกว่าจินตนาการ เราต้องมาแปลภาษา มคธภาษาอะไรที่พระพุทธเจ้าสอนน่ะมาเป็นภาษาร่วมสมัยของประเทศเราให้มันได้เพราะว่ามันจะตรงกับความรู้สึก อย่างคนสมัยใหม่เนี่ยคนวัยรุ่นรุ่นใหม่เนาะถ้าจะว่าเนี่ยเป็นยังไงลูกได้ของเล่นได้ ไปเที่ยวกับเพื่อนมีความสุขไหม คำว่าความสุขของมันมันก็ มันไม่เข้าใจความหมายไม่รู้สึกถึงใจเนาะแต่ถ้าคุยกับเขาว่าเป็นยังไงหนูฟินไหมไปเที่ยวอ่ะ อินไหมอินไหมประมาณเนี้ย มันเหมือนมันเข้าใจถึงความรู้สึกนั้นเข้าใจไหม ภาษาแต่ละยุคแต่ละสมัยมันจะไม่เหมือนกันแล้วเราจะบอกว่าภาษาในพระไตรปิฎกที่เขาแปลมาเป็นภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาไทยเดิม มันจะมีความกำกวมคลุมเครืออยู่เยอะใช่ไหมล่ะ มันยังไม่ถูกพัฒนามาตามกาลในร่วมสมัยนะใช่ไหมล่ะ อานันทะดูก่อนอานนท์ คือท่านทั้งหลายจักสำคัญในความนี้เป็นอย่างไรเล่าอย่างเงี้ย ทำไมไม่พูดไปตรงๆเลยล่ะท่านทั้งหลายจะเข้าใจอันนี้เป็นยังไงใช่ไหมล่ะ มันต้องได้ไปย้อนกันอยู่สี่สภาวะนะเนี่ยในศึกษาพระไตรปิฎกคำสอนน่ะ แปลจากภาษาสิงหลมาเป็นภาษาบาลีภาษามคธแล้วก็ต้องแปลมาเป็นภาษาไทยเดิมที่นำเข้ามาประเทศไทย แล้วมาเป็นภาษาอยุธยาแล้วก็มา
ภาษาโบราณอีกต้องมาแปลใหม่
ถึงปัจจุบันเนี่ย แต่ภาษาตอนนั้นน่ะมันไม่ถึงใจไม่ถึงมันไม่เห็นสภาพ เวลาพระเข้ามาภาวนามาพิจารณากันท่านก็เลยทิ้งภาษาทั้งหมดในตำรา แล้วมาดูสภาพมันที่หลวงปู่มั่นให้หลวงตามหาบอกว่าทิ้งตำราให้หมดก่อน ท่านไม่ได้ให้ทิ้งพระธรรม ให้ทิ้งตำราคือทิ้งภาษาก่อนภาษาไอ้นั่นน่ะมันจะพาเธอเข้ารกเข้าโพรงไป ว่าเธอเป็นคนยุคนี้เธอต้องมาดูก้อนกายก้อนใจเป็นปัจจุบันและเข้าใจในภาษามันด้วยตัวของเธอเอง เห็นไหมล่ะ เนี่ย ความหมายนั่น ไม่ ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเรามีอำนาจมีหน้าที่นะ เราจะให้แปลภาษาใหม่หมดให้มันร่วมสมัยทุก100 ปีจะแปลภาษาพระไตรปิฎกใหม่1 ครั้ง
แปลแล้วไม่ได้ตังค์ครับก็เลยมีคนทำ
เอาร่วมสมัยไงร่วมภาษาใช่ไหมล่ะ เอาถ้าจะบอกว่าโอ้ยมันจะไปบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้าบิดเบือนไม่ได้บิดเบือน มันก็เป็นตรงคำเดิมใช่ไหมคำว่าเตแปลว่าท่านเมแปลว่าฉันใช่ไหมล่ะ ก็เอาเป็นว่าเมแปลว่ากับผมก็ได้ เตแปลว่าท่านก็ได้ใช่ไหมล่ะ ไม่งั้นก็จะกลายเป็นข้าเป็นเองไปใช่ไหมล่ะ เอานี่เราบิดเบือนพระพุทธเจ้าไหมไม่ได้บิดเบือน
อืม
เราแค่เอาพระไตรปิฎกมาสังคายนาใหม่แล้วก็เอาเป็นภาษาร่วมสมัย เอาทุก500 ปีก็ได้เนาะ5 ศตวรรษครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ มันจะได้พอ เนาะใช่ไหมล่ะ
มันไม่ได้อยู่ถึงคนเดียวไม่ได้อยู่ถึง5 ศตวรรษให้แปลใหม่ครับ
มันต้องพัฒนามานะเขาไม่มีวิวัฒนาการมาเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องเอาภาษาให้มันกำกวมมันจึงงง มันจะยิ่ง
แล้วเราทำไมต้องใช้ภาษาบาลี
ไม่ใช่เขารักษาไว้เฉยๆมาก เขารักษาไว้เป็นแม่เป็นต้นแบบเป็นต้นพิมพ์
ต้นฉบับ
ต้นฉบับ ถ้ามันเปลี่ยนภาษาไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
เพี้ยน
มันจะเพี้ยนเพราะฉะนั้นแล้วต่อจะให้เปลี่ยนภาษาก็ต้องเปลี่ยนมาจากฐานเดิม แปลมาจากเรื่องเดิมแปลมาจากเรื่องเดิมแต่แตกแขนงไปก็เป็นภาษาในยุคนี้เป็นภาษาพ่อขุนรามคำแหงก็ต้องแปลมันใหม่มันออกมาจุดนี้เห็นไหมล่ะถ้าแปลอันนี้มาแล้วทิ้งอันนี้ไปแปลอันนี้ไปทิ้งอันนี้ไป
เพี้ยน
มัน
เขียน
กลายพันธุ์
เคลื่อนไปเรื่อยมามันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นแล้วจะแปลแต่ละครั้งเนี่ยเขาเลยต้องมาแปลออกมาจากบาลีทั้งหมด
กลายพันธุ์
นั่นน่ะ ประมาณนี้นะ ก็ถึงว่าถ้าสังคายนาใหม่นะ ต้องแปลบาลีมันเป็นภาษาร่วมสมัยของปัจจุบันเนี่ย หรือแปลเผื่อไว้อีกสัก100 ปีก็ได้ว่า100 ปีมันจะมีภาษาในแปลกๆเข้ามาใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้เขาบอกว่าเป็นภาษาวัยรุ่นคำว่าอินคำว่าฟินคำว่าอะไรใช่ไหมล่ะ แต่เราฟังมา10-20 แล้วว่ามันเป็นปกติเลยนะเป็นภาษาปกติเนาะ แต่คนรุ่นหลังยังไม่ทันได้ล้มหายตายจากไปอย่างพี่กุลเนี่ยเนาะถ้าพี่กุลล้มหายตายจากไป มันก็จะเป็นร่วมสมัยแล้วทีเนี้ย
อืม
นี่คือภาษามันนะ เพราะภาษาเนี่ย มันจะนำไปสู่สภาพ ถ้าภาษาบิดสภาพผิดไหม เพราะว่าเราเชื่อตามภาษา
อืม
คนสมัยโบราณ ฟังพระธรรมจากพระพุทธเจ้าทำไมมีดวงตาเห็นธรรมกันทีละ500ทีละพันใช่ไหมล่ะ
อืม
พระพุทธเจ้าแสดงธรรมมีดวงตา เพราะภาษาท่านตรงกับสภาพเขาเห็นสภาพไปด้วยแต่ทุกวันนี้ภาษากับสภาพมันบิดกัน
อืม อืม
แสดงธรรมจนปากจะถึงหูบางที
อืม
ใช่ไหมล่ะอย่างเรื่องความปรารถนากับความอยากอย่างเงี้ย
ขนลุก
อืม
แล้วการวางจิตวางใจมันจะผิดหรือจะถูกถ้ามันผิดแล้วมันผิดไปหมดไหมเนี่ย มันก็เลยต้องได้มาแก้ไง แต่ถ้าประกาศธรรมะไปแบบนั้นลักษณะเนี้ย ไอ้ผู้ที่คงแก่เรียนพวกมหาพวกอะไรก็บิดเบือนมาตำรานะเห็นไหมกองทัพธรรมมันมาทะเลาะกันอยู่ เอ้า มันจะเอาสมมุติหรือมันจะเอาสัจธรรมเนี่ยนะใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นการแสดงธรรมอันเป็นปรมัตถธรรมพวกเราแสดงวงใน เราออกออนไลน์มันเป็นปัญหาอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เห็นทีว่า พระธรรมคำสอน ก็จะถึงการล่มสลายแล้วเหรอวะ สัจธรรมน่ะนะโดนปิดด้วยสมมุติด้วยบัญญัติด้วยบัญญัติด้วยบัญญัติ
อืม
สัจธรรมเลยโดนปิด พอมีผู้ประกาศเขาบอกว่าสอนไม่ตรงพระไตรปิฎกต้องตรวจสอบสำนักนี้ใช่ไหมล่ะ กฎหมาย ที่มนุษย์แต่งตั้งขึ้นมาเพื่อรักษา ความคล่ำคลึของ บัญญัตินะ เราต้องเอาสภาพมันมาเป็นภาษา ไม่ใช่จะเอาภาษาไปเป็นสภาพ
อืม
ถูกไหม มันถึงจะตรงต่อสัจธรรมไปทุกการทุกการทุกการใช่ไหมล่ะ แต่มันก็มีครูบาอาจารย์ที่ท่านออกมา <coughs> รักษาสัจธรรมนี้อยู่ตามการตามการเพื่อให้มันสืบเนื่องกันกับตำรา ท่านก็เอาตำรามาแปลตำรามาแปลก็คือว่าแต่แปลนี่แปลโดยสัจธรรมนะเอาสภาพมาเชื่อมโยงกับภาษา ไม่ใช่เอาภาษาไปสร้างสภาพ เนี่ยอย่างหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวครูบาอาจารย์สายกรรมฐานก็รักษาไว้ เชียงใหม่อาจารย์เปลี่ยน รู้จักอาจารย์เปลี่ยนไหมแม่แตงน่ะนะ หลวงพ่อเปลี่ยนนั่นน่ะ มันก็ถึงมี ภาคกรรมฐานที่รักษาสัจธรรมไว้เป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วง มันกลมกลืนมากผู้ที่เขารักษาตำราเขาก็รักษาตามสำนักเรียนเขาก็รักษาไปเป็นบาลีก็รักษาไปใช่ไหมล่ะ เรื่องสัจธรรมก็รักษาไป เป็นนักปริยัติปฏิบัติใช่ไหมล่ะก็คุ้มเครือกันไปอย่างนั้น ก็ไม่เป็นไรใครปรารถนาปริยัติก็ศึกษาไป ใครปรารถนาสัจธรรมก็ศึกษาไป หาซ่องเสพไปค้นหาครูบาอาจารย์ไปตามเหตุตามปัจจัยมันนะ แค่นั้นเอง ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิด
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าตัวเอง ปรารถนาอะไร ปรารถนาความรู้ก็จะได้ความรู้ ปรารถนาความจริงก็จะได้ความจริงไอ้เธอท่านทั้งหลายปรารถนาสิ่งใดล่ะ ปรารถนาบัญญัติก็จะได้บัญญัติปรารถนาสภาพก็จะได้สภาพ มันต้องปรารถนาก่อนไหมทีเนี้ย ไม่งั้นเราจะไป ไปค้นคว้าได้จากที่ไหน นี่คือความหมาย เพราะฉะนั้นแล้วต้องมอง การจะมองให้เห็นต้อง ฝึกสติมีสตินั่นแหละสติคือความคุ้นชินในเรื่องนั้นๆอยากมีสติอยู่กับทุกข์ก็ น้อมสติมาหาทุกข์แต่ละวันมันทุกข์ไหมล่ะ ตื่นมาก็หิวละกาแฟละปวดท้องละหิวข้าวละเอ้า ใช่ไหมล่ะถ้าเอาสติประกบไว้กับทุกข์คือสภาพทนไม่ได้เนาะเอาไปเอามาทุกลมหายใจเข้าออกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ตัวหนึ่งก้อนอย่างนี้นะเอาแล้วเรามายินดีมันทำไมใช่ไหมล่ะเมื่อมันคุ้นชินแล้วมัน แก่กล้าแล้วมันก็ตื่นรู้ขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แต่ที่มันตื่นรู้ไม่ได้ก็เพราะว่าเอ้าก็พอเป็นสุขอยู่ เวลามันผ่อนคลายร่างกายก็เห็นการว่าสบายอยู่นี่
อืม
เวลากินข้าวอิ่มก็มีความสุขอยู่นี่
อืม
กินน้ำอิ่มก็มีความสุขอยู่นี่ เอ้าก็จะเอาสติมาประกบกับสุขในกายใช่ไหมล่ะ ไหมล่ะสุขมันบังทุกข์ไหมทีเนี้ย พอมันบังแล้วมันเห็นทุกข์ไหมที่จริงมันเป็นผลของทุกข์เฉยๆเนาะมันไม่ใช่สุขจริงเนาะแต่เรากลับเอาสติมาประกบไว้กับความพึงพอใจความสุขความอะไร เนี่ย มันเป็นอริยสัจสี่ตรงไหนอะ ทุกข์สาเหตุแห่งทุกข์ นิโรธ
สมุทัยนิโรธมรรค
มา นั่นแหละ มันต้องเอาสติมากำกับกับทุกข์ใช่ไหมล่ะ แล้วก็สาเหตุแห่งทุกข์ใช่ไหมล่ะ แต่มนุษย์ทั้งหลายเอาสติไปกำกับสร้างความเคยชินกับสุขใช่ไหมล่ะว่าถ้าฉันมีรถฉันมีบ้านฉันจะมีความสุข ไปเจริญสติไปในทางที่มันหลงไปเรื่อยเข้าใจไหม มันตรงข้ามกันเลยไหมทีเนี้ย ที่นั่นนะ แล้วเมื่อไหร่มันจะเห็นสภาพทุกข์ในเรือนกาย เอาสติมาไว้กับสภาพทุกข์ในเรือนใจ เห็นไหมล่ะ บีบคั้นละไม่พอใจละเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีใจเดี๋ยว ไม่ดีใจเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวอึดอัดใจเดี๋ยวกังวลใจเดี๋ยวขุ่นมัวใจเดี๋ยววิตกกังวลเดี๋ยว เอ้าความรู้สึกอันนี้มันทำไมถึงเต็มไปด้วยสภาพ สติมันคุ้นชินมันก็ ตื่นขึ้นมาจากความทุกข์ของจิตใช่ไหม แค่นี้เองเราเพียงแค่เป็นผู้โยง โยงนั่นมาใส่นี่ดูก่อนโยงนั่นมาดูนี่โยงนี่มาดูนั่น แล้วปล่อยให้วิวัฒนาการกระบวนการมัน ปั่นตัวของมันเอง เราเป็นเพียงแค่ผู้จับแพะชนแกะเข้าใจไหม โยงสติมาไว้ตรงนี้ เอาความรู้มารู้อันนี้ แล้วก็ปล่อยให้เกมมันเดินของมัน แค่นั้นเองเราไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะจิตก็ไม่ใช่เราขันธ์ก็ไม่ใช่เราใช่ไหมล่ะเราต้องโยงมันไม่เห็นกัน แต่ก่อนด้วยนิสัยเก่าเนาะ มันไปติดสุข ติดสุขก็ติดอารมณ์ผ่อนคลายนะ มันก็เอาความสนใจไปไว้ที่สุขที่สุขไอ้ทำอย่างนี้ฉันจะมีสุขฉันต้องทำอย่างนี้ มีเงินฉันจะมีสุขฉันต้องมีเงินเรียนสูงๆฉันจะมีสุขฉันต้องเรียน มันก็ไล่ล่าอยู่กับไอ้นี่ไม่ถึงเนี่ย จนมันลืมทุกข์แต่มันไม่ได้หมดทุกข์นะ ความทุกข์ก็เป็นชนะปักหลังอยู่ตามไปตลอด ท่านเลยให้มันรู้ทุกข์แทน ทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สาเหตุของทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดละใช่ไหมล่ะ การน้อมจิตน้อมใจ มาดูในทุกข์นี้คือเส้นทางคือมรรค ใช่ไหม ความรู้แจ้งแทงตลอดในสภาพทุกข์ ท่านก็เรียกว่านิโรธ นี่นะนี่คืออริยสัจสี่ ที่ทุกท่านเคยได้ยินได้ฟังมานี่ นี่หลักของมันเป็นอย่างไร หายหรือยังว่าหายทุกข์หรือยังทีเนี้ย หายแล้วเนาะผ่อนคลายหน่อยแล้วเนาะเบาหน่อยแล้วโอเคแล้ว
มาดู